Pico Discovery ก็คือเป็นเครื่องนวัตกรรมใหม่ล่าสุดนะคะ ที่จะปล่อยพลังงานที่สูงได้มากกว่าเดิม แล้วก็มีความเร็วที่กำลัง สิบลบสิบสอง นาโนเมตร ซึ่งมันจะเป็นล้านล้านวินาทีกำลังในการดีดตัวก็จะสูงกว่า เพราะฉะนั้นพลังงานที่สูงดีดตัวได้เร็วขึ้นในลักษณะล้านล้านวินาที จึงทำให้เม็ดสีเนี่ยแตกตัวได้เร็วนะคะ ดังนั้นแล้วด้วยคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะคะ ซึ่งได้รับการยอมรับทั้งอย.ยุโรป อเมริกาและไทย ก็เลยทำให้รักษาปัญหาผิวได้ครอบคลุมทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นหน้าใส ฝ้ากระจุดด่างดำ ลบรอยสัก หรือแม้แต่หลุมสิวตื้นๆนะคะ ก็สามารถที่จะรักษาได้เช่นเดียวกันค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของ Pico Discovery ที่จะมีหัวให้เราเลือกใช้ ไม่ว่าจะเป็นหัวที่จำเพาะเจาะจงต่อเม็ดสีนะคะ หรือว่าหัว functional ที่จะใช้ในการกระตุ้นคอลลาเจนรักษาหลุมสิวค่ะ ดังนั้นจึงครอบคลุมการรักษาทุกเม็ดสีที่หมอเคยบอกไป และก็สามารถยิงเฉพาะจุดได้โฟกัส การทำงานด้วยความเร็ว สิบกำลังลบสิบสอง จึงเป็นข้อได้เปรียบที่จะทำให้เม็ดสีเนี่ยแตกตัวได้ละเอียดเป็นเม็ดทราย ซึ่งแตกต่างกับเครื่องเดิมๆ เครื่อง Q Switch ที่ด้านขวามือนะคะ ซึ่งกว่าจะแตกละเอียดเนี่ยต้องใช้เวลายิงย้ำแล้วก็ซ้ำหลายรอบ จึงทำให้ Pico Discovery มีข้อได้เปรียบที่จะทำงานได้เร็วกว่ารักษาเม็ดสีได้รวดเร็วกว่า นอกจากนั้นพลังงานที่สูงเราก็สามารถที่จะใช้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้หลุมสิวเราตื้นขึ้นได้ง่ายอีกด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆเลือกรักษาด้วยเครื่อง Pico Discovery นะคะ มั่นใจเลยว่าได้ประโยชน์เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวเนาะ ก็จะได้ในเรื่องของเม็ดสีรอยดำ แล้วก็จะได้ในเรื่องของรูขุมขนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นสิวมีรอยดำมีหลุมสิวด้วย Pico Discovery ตัวเดียวจบแล้วก็ตอบโจทย์เลยนะคะค่ะ